วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระวชิรคณาทร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ จรูญ วัดบางพลีใหญ่กลาง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่า พระวชิรคณาทร ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ปัจจุบันพระวชิรคณาทรอายุ 63 ปี พรรษาที่ 43 เป็นเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นพระนักพัฒนา มีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้พิการ และคนยากไร้อย่างต่อเนื่อง โดยมีศิษยานุศิษย์เลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก